อ่ะนะครับ ตอนนี้อาจารย์ทำฝั่งนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ อาจารย์ก็จะเหลือในช่วงอของตาของจมูกนะครับ ของปาก แล้วก็หูที่ยังไม่เก็บนะครับ ฝั่งนี้เก็บผิวหนังในเรื่องของหน้าผาก ช่วงของอโครงสร้างของแก้ม นะครับ เนินปากบนคางเรียบร้อยแล้ว แล้วก็คอท้ายทอยนะครับ หัวไหล่บ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะขึ้นผมเลย นะครับ เพื่อที่จะดูภาพรวมของงานทั้งหมดนะครับ พอเดี๋ยวเราขึ้นผมเสร็จแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะมาดูภาพรวมทั้งหมด จะมาเก็บในส่วนของ detail ต่างๆ ตา จมูก ปาก หู นะครับ อีกครั้งหนึ่ง การขึ้นผมก่อนจะทำให้เราสังเกตภาพรวมของงานทั้งหมดได้เป็นอย่างดีนะครับ อย่างที่อาจารย์บอกไปเนาะ เพราะว่าจุดรายละเอียดเนี่ยมันค่อนข้างเล็กนะครับ อาจารย์จะไม่เสียเวลาในการแต่งในช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะขอทำผมแล้วก็ดูภาพรวมของงานทั้งหมดก่อนนะครับ ถ้าไม่มีอะไรก็จะมาเก็บในส่วนของ detail ต่างๆนะครับ วิธีการทำผมก็จะคล้ายตอนที่อาจารย์สอนปั้นนูนสูงเนาะ ตอนที่ปั้นหุ่นซีซ่า ตอนที่ทำผมซีซ่านะครับ ในหุ่นลอยตัวมันก็จะมีวิธีการเหมือนกันแบบนั้นเลยนะครับ สิ่งแรกที่นักศึกษาจะต้องดูก่อนก็คือ drawing ด้านหน้านะครับ drawing ด้านหน้านะครับ เพื่อที่จะเช็คโครงสร้างของ กะโหลกของผมนะครับ ว่ามันขึ้นออกมาจากกะโหลกนี่ประมาณไหนนะครับ ดูจากเส้นด้านหน้านะครับ ดูจาก drawing ด้านหน้า นักศึกษาวางเส้นนะครับ วางเป็นเส้นไว้นะครับนั้นผมโดยส่วนใหญ่แล้วจะมากระจุกอยู่ที่ข้างหน้านะครับดังนั้นจะเป็นผมบางๆและตรงกลางจะมีลักษณะของผมบางที่เป็นลักษณะแบบหัวล้านนะครับ นั้นดูให้ดีนะครับ อาจารย์จะวางเส้นดออิ่งก่อนนะครับ ความหนาก็จะมาอยู่ตรงข้างบนนะครับซะส่วนใหญ่ตรงนี้ก็จะมีความหนาเล็กน้อยนะครับ เอาความกว้างของผมให้ได้ก่อนนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับ Portrait ด้วยนะครับ นักศึกษาต้องพยายามถอยตัวเองมาในระยะไกลนิดนึง แล้วก็เล็งดูนะครับ เล็งดูในมุมเดียวกันกับรูปถ่ายนะครับ นะครับดูที่มุมด้านข้างนะครับ ดออิ่งนะครับ พอถึงตรงนี้ก็จะบางแล้วนะครับเพราะเป็นจุดที่หัวล้านนะครับตรงนี้บางละ วางเนื้อดินเป็นอาณาเขตนะครับเป็นดออิ่งให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็จะสังเกตว่า ตรงบริเวณตรงนี้เขาเรียกว่าขวัญนะครับจะอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ ทุกอย่างก็จะขึ้นไปนะครับตอนนี้เราก็เติมดินนะครับจากจุดขวัญวิ่งเข้าหาความหนาของตัวผมนะครับด้านหน้านะครับ ค่อยๆถมไป ตรงนี้เห็นกะโหลกแล้วนะครับจะเป็นจุดของกะโหลกแล้วนะครับ เวลาเติมเติมไปตามทิศทางนะครับดูนะครับ ทิศทางของผม นี้นะครับ ฝั่งนี้เต็มแล้วนะครับพอฝั่งนี้เต็มแล้วก็มาทำฝั่งนี้ต่อ นะครับดูรูปด้วยนะครับ ดูนะครับดูทิศทางของผมให้ดีนะครับ นี้พอได้ประมาณนี้เสร็จแล้วนะครับ ใช้ไม้ปั้นนะครับ หน้ากว้างนิดนึงนะครับ เก็บนะครับ โครงสร้างของตัว ผมให้เรียบร้อยนะครับ เก็บโครงสร้างเก็บวอลลุ่มก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปเก็บเป็นเส้นนะครับ โอเคนะครับ พอเราได้ประมาณนี้ ตอนนี้เราจะต้องมาแบ่งกลุ่มผมนะครับ วิธีการแบ่งกลุ่มผมดูนะครับ ดูจากแบบนะครับ หรือจะมีปลอยหน้าอยู่นิดนึงนะครับ ต้องอาศัยการสังเกตแล้วนะครับตอนนี้ จะมีปลอยหน้าอยู่นิดนึง แบ่งกลุ่มผมก่อนนะครับ ระวังอย่ากรีดลึกเข้าไปตรงบริเวณกะโหลกนะครับ ต้องดูให้ดีนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้คือกลุ่มผมด้านหน้านะครับ กลุ่มผมด้านหน้า นะครับ กลุ่มผมด้านหน้าวิ่งมายังไงนักศึกษาดูให้ดีนะครับ ดูรอบด้านนะครับ แยกมายังไงนะครับ ดูให้ดีนะครับ เนื่องจากเป็นคนผมสั้นนะครับ กลุ่มผมเลยเห็นไม่ชัดนะครับ นักศึกษาดูให้ดีนะครับ กลุ่มผมด้านข้างเสร็จแล้วกลุ่มผม ด้านข้างซ้ายนะครับ แล้วก็กลุ่มผมท้ายทอยนิดนึงนะครับ มันจะมีอยู่นิดนึงตรงนี้ เป็นกลุ่มผมช่วงท้ายทอยลงมานะครับ ตรงนี้ก็เป็นกลุ่มผมท้ายทอยนะครับ ลงมา คือจะแยกเป็นสองฝั่งนะครับ ดูทิศทางของอาเส้นผมให้ดีนะครับ ว่าเขาวิ่งไปยังไงนะครับ ตอนนี้พอเราได้กลุ่มผมแบบนี้เสร็จแล้วตอนเก็บ วอลลุ่มของผมนี้ให้ตึงนะครับ เก็บให้ตึง เก็บไปเรียบร้อยก่อนนะครับ ไปตามทิศทางของเส้นผมนะครับ กรีดไปตามทิศทางของเส้นผมนะครับที่วิ่งไป ให้วิ่งไปตามทิศทางนะครับของตัว กลุ่มผมต่างๆนะครับ จะพาเข้ามาดูนะครับ อี พี นี้เอาประมาณนี้ก่อนนะครับ อันนี้คือจุดที่ นะครับ เก็บในส่วนของ รายละเอียดตรงผิวหนังตรงบริเวณโครงสร้างใบหน้าและลำคอเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ขึ้นโครงเส้นผมเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีลักษณะแบบนี้นะครับนักศึกษา นะครับ อันนี้คือโครงสร้างของเส้นผมนะครับ แบบนี้ แล้วก็การเก็บโครงสร้าง การเก็บดีเทลต่างๆ ผิวหนังต่างๆของคอแล้วก็ใบหน้าใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อี พี นี้เอาประมาณนี้ก่อนนะครับ ในส่วน อี พี ต่อไปก็จะเป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะครับ ในเรื่องของการเก็บดีเทลต่างๆ ให้สมมีความสมบูรณ์สมจริงมากขึ้น อันนี้ผลงานอยู่ที่ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ต่อไปก็จะเป็นจุดของหูตาจมูกปากนะครับ แล้วก็คิ้ว แล้วก็การเก็บเส้นผม อีกนิดนึง นะครับ นักศึกษาต้องพยายามมองในลักษณะเดียวกับแบบแบบนี้นะครับ แล้วก็ถอยตัวเองมาในระยะไกลเพื่อที่จะเช็คความสมจริงกับแบบอีกครั้งหนึ่งนะครับ อี พี นี้เท่านี้ก่อนครับ แล้วเดี๋ยว อี พี ต่อไปมาดูวิธีการเก็บรายละเอียดต่างๆจนจบงานนะครับ